โอ้โห
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ของจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยโอเค
ของแท้
ของจริง
เอาว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เดือดจริงว่ะ
โอ้
เฮ้ยผมยังไม่มีเลย
เฮ้ย อันนี้พ่อไม่ว่าเนี่ยไม่ว่านะโอเคแล้ว
ไอ้สัตว์มึงเจอขนมต้มแน่มีเปล่ามีเปล่า
มีป่ะ
โคตรเดือดอะ
ผมไม่มีว่ะ
เอาวะอ่ะอ่ะมาฮะ
ของจริงว่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น นี่นี่เปิดคลิปก่อนเดียว มามา มา มาดิ โอเคนะมองกล้องนะ เรียบอยู่กับรายการมวยกันไหมนครสวรรค์ณสถานที่นะตลาดสวนขอบฟ้ามาร์เก็ตนะครับผมได้ถามไปชื่ออะไรฮะ
ครับ
หนองใน น้องไหนอ๋อ โอเคฮะ หงครับชื่อหง ชื่อหง หงใช่ไหม ก๋วยจั๊บซอยวัชระอร่อยครับ เอ้ย โอเคเดี๋ยวผมนะกติกามวยสากลนะไม่สอบไม่เข่าไม่เตะนะครับมีน้ำใจนักกีฬาเพื่อนล้มไม่ซ้ำนะครับไม่ต่อยได้ทอยเพื่อนนะโหมึงนี่เนาะ สิ ฮะแน่หนุมานหน้าด่านเก้ายอดด้วย โหมาเต็ม
ถ้าเคยถ้าโดนต่อยแตกนี่เอาฝาเบียร์คุณออกเลยนะ
ฝาเบียร์ขูดเลยนะปากแตกอะ อ่ะกติกามวยสากลครับเตรียมพร้อมครับผมมาดูคู่เดือดๆบ้างนะฮะ คู่นี้ เอาวะ
ลำโพงนะครับระวังนะพี่นะระวังอย่าไปแตะมันมากผมว่ามันโดดนะระวัง
เอ้ย
ระวังมันจะล้มเอาด้วยนะครับความปลอดภัยของพี่นี่คือหนึ่งนะครับ
เอ้ยหลบ
เอาขอเสียงเชียร์หน่อยเร็ว
หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล
เฮ้ยเฮ้ยของจริงเว้ย
นี่พ่อพ่อ
เฮ้ยโอ้โหมัน footwork ดีนี่หว่า
เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลบ เฮ้ย
เอกก็ขยันถอยมาหากรรมการด้วย
เออเออเออ
เฮ้ย เกือบแล้วเซฟแมนละ เอาเร็ว
เออ เฮ้ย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  เอาแล้วเออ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 เฮ้ย ขอเสียงเชียร์สีน้ำเงินหน่อยแล้ว
เออ ไปไป นี่ มันเหนียวจริงๆนี่หว่าแน่ๆเอ้ย นี่นี่
กูไม่ยอมมึงหรอก
เอาดิเอาดิ
กูก็เป็นมวยเหมือนกัน
เอาดิเอาดิ เออ
เออเออ มึงต่อยกูเหรอมึงต่อยกูเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกู
ดิเอาดิเออ
เออเออ
เฮ้ยมึงอย่าเองก็อย่าถอยไปข้างหลังกรรมการ
ที่ถอยไม่ได้กลัวนะเว้ยตั้งหลักเฉยๆ
เอ้ยเอ้ยเดินเร็วเดินเร็ว
เอ้ยเออ
เร็ว
เออ
เออ
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอาขึ้น
เอ้ยเอ้ยโอ้โหเอามึงขาด
หมด
เอาเร็ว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 เฮ้ยไอ้มันหมดแล้วเร็วเร็วเร็วมันหมดแล้วมันหมดแล้วต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อยเลยต่อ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 ยแม่งเลยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อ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 ยแม่งต่อยแม่งต่อยอีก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  เออเออยังไงดีวะ ต่อยมัน
เดินเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเดินเลยเดินเลย
มันหมดแล้วมันหมดแล้วรออะไรอ่ะต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยเออ เออ หมดเหรอหมด
ไปแล้ว
เออ มันหมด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 หลอกกูแล้วมึง มันหมดแล้วหมดแรงแล้วต่อยแม่งเลยหมดแรง
เอ้ย
แลกแม่งเลย แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
เย้
หมดเวลา
เต็ม
ครับ
เต็ม ภูมิกันนะเด้งกลับมาเป็นไงฮะเมื่อกี้ สุดยอดแล้วผมนะเป็นไงผมบอกแล้ว อุ้ยไอ้ห่าไอ้เสียบหมดไอ้ห่าไม่ได้เลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปไป
เหนื่อยไหม
ขอยาดมหน่อยฮะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ผมไม่เหนื่อยพี่ได้ยกนึง
โอเคนะผมนะ ก็ มา พูดต่อไปฮะ